สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าพี่น้อง หลายผู้หลายคนก็อยากให้ไปถ่ายป้าเลาเอางัวเข้าหลักให้เบิ่งว่าซั่น ว่าเพิ่นผูกอยู่ไส มื้อนี้สิพาไปเบิ่งพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง อย่าเว้าดังเด้อ โจรสิได้ยิน
<laughs> ว่าผูกอยู่ไสบ่ <laughs> เฮาสิไปถ่ายให้เบิ่งอยู่บ่เนาะเดี๋ยวนี้
อย่าปากเด้อพี่น้องเด้อ โจรสิได้ยิน
<laughs> ว่าผูกอยู่ไสบ่ ตอนผูกอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้ คันแนวนั้นพี่น้อง ให้เบิ่งแต่ตอนไล่ <laughs> ย้านเขาฮู้ว่าป้าเลาผูกงัวไว้ในไส
โจรคือสิเห็นอยู่ดอกคือ
เนาะ คันมาก็เห็นคู่มื้อ
โอ้ย
แถวบ้านเฮาคู่มื้อนี้มันบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย บ่มีโจร เว้าง่ายซะ บ่มีโจร บ่มีอันนั้นดอก คันโจรก็ส่วนหลายก็โจรนั่น โจรลักเฟืองคือของเขยหล้านั่นแหละ คันโจรลักเฟืองน่ะมี แต่คันโจรลักงัวลักควายบ่มีพี่น้อง เบิ่งว่าของเขาเจ้าก็ยังผูกไว้ในไฮ่นาน่ะ บรรยากาศ ลมหนาวอีหลีพี่น้อง โอ้ย ลมหนาว ลมหนาว คันลูกสาวนี่บ่มีหนาว อย่าไปหาเหยียบเกิบป้า จักหน่อยป้าทกไปเจ้าของล้มซะ ปาโธ่ เย็นเย็น ผักกะเดาขมเฮาก็เป็นดอกเลยตะเนาะนี่ บ่ได้ลงมาเบิ่งเฮิงเลย เอาบ่ได้ลากกะไดบ่ป้า เออ น่ะ ผักกะเดาขมพี่น้อง เออ ผักกะเดาเฮาก็สิเริ่มแล้วแหละ อันนี้คันแม่นอันนั้นก็พอดีกินแล้ว แม่นป้า แต่เก่าเป็นนำหลังเนาะ ก็อันต้นผู้กินน่ะเป็นก่อนปีนี้ เออ ปีนี้ผักกะเดาขมเป็นก่อน โอ้ย แม่นนี่ ขม ขมบ่เอาเรื่องเขาว่า <laughs> ขมอีหลีอันนี้นะพี่น้องเอ้ย ขนาดเฮาผู้ว่ากินผักกะเดาคักๆ ว่าขมๆ ยังบ่สู้ กินบ่ได้ โอ้ ตัวนั้นก็กำลังเริ่มเป็น เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปลวก แต่ตอนนี้ยังบ่ได้ดอก ยังน้อยแฮง โอ้ บรรยากาศยามแลงคักขนาดเลย โอ้ ขอบตะเวน ตำยังบ่ปะ พวกตำเนาะ โอ้ ขอบแสงตะเวน งามขนาดเลย เออ พอดีเนาะป้าเนาะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแล้วเฮาค่อยจัดเพิ่นนี่ โอ้ย เอาอีหยังคือบ่คือหมู่ แต่คือขี่รถลงมา อ๋อ ทางพู้นกำลังเริ่มเป็น กำลังเป็นยอด
โอ้ มึงดูช่องบักใหญ่ นั่นน่ะ นางงาโตกิเดขึ้นน่ะ
เออ งาตรงน่ะเนาะ เออ กินได้แล้วทางพู้นน่ะ
กินได้แล้ว
พอดีแหละ อันนี้แหละสิได้เอาไปฝากให้เขาป้า <laughs> ผักกะเดาเจ้าของนี่แหละ มันจั่งง่าย
ปั๊บ
<laughs> ทางนั้นตื่น ว่าแม่นอันไก่เห็นแล้วเอาโลด <laughs> ย่านนะ ไป ย่างไปนำป้า
ไป
ไปนำป้า ลูก มา ขี่ไปลัดพู้น จักเป็นหยังค้างจกค้างจกเกิง
เอามือข้าแถว
<laughs> มาเด้อ มาเด้อ ไป มาเจ้าก็ ไปนำแม่ติงโลด นี่แหละพี่น้อง ไผผู้อยากเห็นเนาะ จั่งใดก็ฝากเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ช่องน้องมินนี่เนาะ ตอนนี้ก็ผู้ถ่ายคลิปก็สิเป็นน้องสลากับเขยหล้านี่แหละ แล้วก็นี่แหละ เขาป้านี่แหละ อยู่นำกัน ป้าแล้วก็น้องมินนี่ สี่คนนะ สิอยู่นำกันหลายๆ ก็สี่คน พอแต่ฮู้ ห้วย มันสิแล่นไปหาลักบ่ป้า หรือแล่นหาฉี่ เออ ใครแต่มันฮู้จักลักพี่น้องเอ้ย พอแต่เฮาอันว่าไปๆ มันก็มาหาลักตัวใด คันบ่เห็นเจ้าของมาก็บ่ได้ย่างมาได ต้องถ่าให้เจ้าของมา นี่ป้าเพิ่น ตัวใดป้านี้ แต่ละโตคืออึ้งลึงหมดเนาะ มีแต่ตัวอันเบ่งๆ เออ <laughs> คันกลางคืนนี่เนาะ จักว่าต้นนั้นสิเป็นตาดอกได้ก่อนหมู่บ่จัก อุ้ย เออ มีแต่ตัวต้นตุ้ยๆ พี่น้อง ผูกใส่กกไม้ไว้บ่ป้า ป้ามาผูกใส่กกไม้ ไฮ่ละโตบ่ ผูกไฮ่ละโตบ่งัวนี่ เออ
อันนี้แหละที่แห่
<laughs> โอ้ตัวนี้จักว่าสิได้ก่อนบ่จักเบิ่ง คืออยู่ได อ้วนขนาดพี่น้องงัวป่าเพิ่น สามแม่เลย ผูกใส่กกหญ้าไว้อันนี้ ผูกไว้ในแคมป์ป่าเลยได แต่บ่เป็นหยังพี่น้องงัวเขาเจ้าเห็นก็เต็กป่าก็เฮาอีกเขาเจ้าผูกนะ อย่าปากเด้อ เว้าบ่ได้ได้ตื่นมาบ่เห็นงัวนี่ห่วย ป้าก็สิให้ <laughs> บ่มีดอกเนาะพี่น้องบ่มีบ่มี ตัวนี้น่าสิผูกอยู่พี่เห็นนี่เดี๋ยวไปไล่มาให้ป้าก่อน ตัวนี้น่าสิเป็นงัวขุนแต่บ่มีเสือก ไป ไปพูน ไป เออตัวนี้เป็นงัวฮู้จักความ จับได้เฉยขนาดคนแปลกหน้าได้นี่ ฮอดยังบ่ฮอดไปอีกไหม
โอ้อยู่
ตัวแรกนะบ่ ตัวแรก
ต้นน่ะ
เออตัวสอง
อันนั้นได้อีเฮ่อันไหลที่น่ะ
พี่น้อง เอออันนั้นได
เฮ้ย
ตอนนั้นจ้อยๆยองๆเนาะบัดนี้ผ่านมามันก็
เออ
2-3 ปีแล้ว ถือว่าใหญ่ใส่กะได้เรื่อง อันนี้ลูกบ่
ลูกนะ
เออแต่ลูกก็ยานมแล้วแหละ ผูกสามตัวบ่ป้า เออ ผูกสามแล้วก็ปล่อยสาม ปล่อยสามผูกสามผูกคนละแจละแจเลย
อันแท้ต้นละจังจ้ะ
ไปเฮาขึ้นทางนี้ <laughs> ลองขึ้นทางนี้พี่น้อง <laughs> อ้าวได้เล่น โอ้ยลงมาแม่ลงมาแม่ ไปใช้กระไปนำ โอ้ยเย็นหนาวพี่น้องเอ้ย อันนี้กกอัน กกอีหุ่มบ้านพี่น้องเลยนะ แถวกันประเทศไทยเนาะแถวกันหม่องเคยละเฮ็ดงานนะ หลายได้เอายอดมันมาลวกกิน แต่นี่ลมพัดแฮง บ่มีฮอดใบ บ้งบ่ป้า มันมากินใบมันบ่ ยามนี้ใบกล้วยก็สิสอยพี่น้องเพราะว่าลมพัด ลมพัดมันมือหมดเว้นมันก็สิสอยได้ใบกล้วยใบกล้วย <laughs> คันว่าอยากห่อข้าวต้มขนมเนาะป้าเนาะยากแล้วคันบ่เอาตัวใบอ่อนๆอะหลีผู้มันต้องก็เกิดมานั่นเด้ คันว่าแก่ๆน่ะโอ้ย ยากสิได้พี่น้องเอ้ย หยัง ลงมาหมดบ่บ่ได้เผาเรือนเลย
บ้าเขา
น่าใช่น่ะ <laughs> โอ้ย หนาวหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยหนาว
สวัสดีป้าลุง เมื่อไปสิ
เมื่อเผาเรือนเมื่อเผาเรือน
ไปไหม
บ่ต้องเอาขึ้นลูกบ่ต้องเอาขึ้น
โอเค ไอ้ย่าย่านะคนที่ได้นัก ไอ้พ่อเลย มา
เอาขึ้นแน่ค่าจ้างน่ะ เฮาก็สิได้ขึ้นก่อนป้าพี่น้องเอ้ยเพิ่น ค่ำๆเพิ่นจั่งสิขึ้น
อ้าวลำเอียงเจอ
ไผ
ทำไมไอ้เผือกได้ขึ้นคนเดียว
เออ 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 เจ้า <laughs> สิบินมาใส่โลด
เอาตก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 
บ่ตก โอ้
อ้าวหมอสิจับใส่หมอสิจับ
ย ลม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 
อ่า
หยัง
โอ้ย
ง่อยสุดอีก เก่งแล้วเด้อคุมื้อนี้ บินมาอีกแล้วบินมาอีกแล้ว
นั่งดีๆเด็กเว้ย
เออไผเดี๋ยวนี้
ดีอีเผือกเอ๊ะลูก ยกยก เห็นเขาหยอกกัน
มันดีหยังได้ดีใจหยังลอย
ดีใจแล้วไม่อยากหยอก เรียนดี
โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้ เอ้าจะงอกเฮ็ดหยังเดะ
เอ้าย่านเหยียบเอียง
โอ้ยมันก็สิไปเหยียบมันได้จั่งใด
ก็เป็นเหยียบหัวอีเผือก
<laughs> มันหนึ่งก็เก่ง ไปนำกันเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย อ้าวเป็นไดนี่อีเหี้ย
ขอย่า
<laughs>
เดี๋ยวจีบตัง
<laughs> โอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ไปไสก็ไปนำพี่น้องเอ้ย ลาแล้วพี่น้อง ขอบใจสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำ ฝากเบิ่งช่องน้องมินนี่ มาปิดคลิปเลย ปิดคลิป มินนี่
ย่านอีเอี้ย
โอ้ย พี่มันอยู่ใกล้ๆนี่
มาลูก
ไปแล้ว สบายดี